ได้เยอะได้เยอะ หมานหมาน หลาน มีเพื่อนเล่นมีเพื่อนเล่นพี่น้องเขาก็รอพี่เหมือนกันพี่ปหนึ่งเลิกห้าโมงเย็นตอนนี้สี่โมงกว่า อ่า อ่าอาวุธยุทโธปกรณ์โอ้ยพูดผิดหรือเปล่าจะจะผิดอะไรวะเนี่ยก็ก็ก็เขาเรียกอะไรก็คือความพร้อมอะความมั่นใจอะไรประมาณนี้โอ้ขอไปดูคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากมายเราไม่รู้อะไรอ่ะเราคิดว่าเออถามเพื่อนคนนี้สิ เอา <laughs> มา โอเค อ่ะสวัสดียายแหมงมีประสบการณ์มีประสบการณ์มีอีหยังดีๆมาบอกมาแชร์ต่อยายสังเลยเลยบอกเลยว่าอ๋อโอเคเลยได้เพื่อนร่วมทางที่ดียายสังบอกถือบอกเลยว่าสวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้อยู่โรงเรียนมารับน้องขี่มอเตอร์ไซค์มาขับมอเตอร์ไซค์มาเห็นว่าหัวฟูเลยท่านทำคลิปอ่าอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ ปังกันทุกคนนะคะบอกเลยว่าเรา ต้องใช้ความรอพี่ไปอีกหนึ่งชั่วโมงสวัสดีนะคะหนวดมาแล้วจ้าสวัสดีค่ะ พอ ตาผ่านบ่ได้บ่ได้เอาแว่นแอ แว่นอ่านหนังสือมา <laughs> ไม่ไลฟ์มาสองเดือนแล้วไม่ไลฟ์ไม่ไกลจากบ้านขับมอเตอร์ไซค์มาหัวฟู่เลยจ้ะ หัวฟู่เลย น้องจะไปซื้อตอนนี้พี่ น้องนี่บัตรน้องหยิบสิคะเดี๋ยวพี่เข้ามาหยิบเลยค่ะ ฮะ เลือกแป๊บใจในไลฟ์นะคะ อ่าไลฟ์ที่โรงเรียนมารับหลาน เสียงดนตรีเสียงอะไรขึ้นแล้วนะคะอ่าคุณยายวันด้วยใช่ไหมคะ
ไม่
หรือพ่อเขาอยู่ตรงไหนลูก
พ่อเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้น
อ่าอยู่ใกล้ๆงั้นเราขยับไปตรงนู้นไปขยับไปตรงนู้นนะคะอ่าโอเคนะก็เดินไปด้วยกันนะคะนั่งเลยลูกมานั่งที่มันโล่งๆเลย น้องมานี่ลูก คลิปยาวก็ไม่ได้ส่งก็เลยแบบไลฟ์สดซะมือนี่นะคะในใน อ่ามันจะคุยอะไรย่าเล็ก มื้อเช้าบ่ได้เขาไปหาย่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้บ่ทันได้เขาไปหาย่าเลยทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนอันหนึ่ง นะคะ อืมตาลูกปะซื้อขนม น้องจะไปซื้อขนม เอา ข้าวคุณนะคะน้องอ้อยขอบคุณนะคะ ยายไม่ไลฟ์เป็นนานมากแล้วสองเดือนแล้วค่ะ <laughs> วันนี้ก็เขาเขาอันนี้ว่าง มารับน้องบิดบิดมอไซค์มาดูผมฟูเลยรีบ ไปหาซื้ออ่าอุปกรณ์ที่เฮ็ดกระทงไปซื้อ ซื้อขนมขนม ช่องเล็กพอประมาณนั้นเกี่ยวก้อยจับแขนกันไปใครมีประสบการณ์อะไรดีๆล่ะถ้าหากว่าเราอ่า รู้สึกว่า <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาตอ่ะ โอ้ส่งภาษานะคะส่งน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะกำลังใจให้ค่ะส่งกำลังใจจ้า อันไหนลูก อ่า อ่าอาวุธยุทโธปกรณ์โอ้ยพูดผิดหรือเปล่าจะจะผิดอะไรวะเนี่ยก็ก็ก็เขาเรียกอะไรก็คือความพร้อมอะความมั่นใจอะไรประมาณนี้โอ้ขอ <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าอะไรประมาณนั้นนะขออนุญาตอ่ะ โอ้สองภาษานะคะสองภาษาน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะนั่งเลยลูกมานั่งที่มันโล่งๆเนี่ย น้องมานี่ลูก คลิปยาวก็ไม่ได้ส่งก็เลยแบบไลฟ์สดซะมือนี่นะคะในในรายได้พ่อได้รับไปอันนี้ขออนุญาตถามข่าวกันเด้อเป็นไหนมันบ่ค่อยได้พ้อกันเนาะเฮาบ่ค่อยได้พ้อกันเนาะพ่อเนาะส่งกำลังใจให้คือเก่าเด้อ คลิปก็บ่ค่อยได้เห็นใจให้อยู่เด้อเป็นยังไงค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ ฮะ น้องน้องจะไปซื้ออาทุนต้องลงทุน <laughs> ลงทุน <laughs> ลงลงลงทุนด้วยด้วยแรงด้วยหลายอย่างบอกเลยแล้วก็อ่าต้องบอกวันห้าเอิญหน้าคุมหมานอยู่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นสำหรับหนูเป็นหน้าอยู่เทิงเฮ็ดคลิปเองไหนพ่อ พ่อพ่อนิ่งเยอะหน่อยก็เหรียญก็โอเคอยู่โอเคกว่าที่เคยเป็นด้วยบอกบอกเลยว่าอ่าเหรียญขณะนี้โอเคกว่าที่เคยเป็นท่านทำคลิปอ่าอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้ ปังกันทุกคนนะคะบอกเลยว่าเรา ต้องใช้ความเป็นคนที่โชคดีที่ได้เพื่อนร่วมทางที่ดีตั้งแต่เริ่มแรกจนวันนี้มีเพื่อนร่วมทางที่ดีนะคะไม่บ่แม่นว่าอ่าบ่แม่นว่าเพื่อนร่วมทางแต่รุ่นแรกนะรุ่นคนเก่าที่มาด้วยกันต่างคนก็ต่าง เจอบางทีเจอเจอประสบการณ์มาไม่เหมือนกันนะคะบอกเลยคนประสบการณ์ประสบการณ์ดีดี อ่ามีข่าวมีข่าวสารอย่างประสบการณ์ดีๆแล้วก็บอกแกสั่งอยู่เรื่อยนะคะบอกเลยว่าอ่าพานงามเลิศเนี่ย รายละเอียดยายสั่งกับแบบอ่าขอจำขอ ขอเว่าสั้นๆนะคะเพราะว่ามันจำไม่ได้นะคะแล้วก็มีเครื่องมือมีมีอะไรสปอนเซอร์เข้ามาแล้วก็มีเบต้าเครื่องมือใหม่คืออ่าที่ขนมอาหารปลาน่ะนะขนมปังหรือก็เอิ้นขนมอย่างที่เอาเอามาเฮ็ดอาหารเอามาเฮ็ดกระทงน่ะนะ ไปหาซื้อ อ่าตลาดเสร็จก็พอมีเวลาอยู่ก็เลยเอาไลฟ์สักหน่อยอะไรประมาณนี้ใช้เวลาใช้เวลาที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุดนะคะโอ้หกดวงตาขอบคุณนะคะอ่าโอ้ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเลย อ๋ออยู่โน่นอยู่โน่นเห็นอยู่นะคะ ไปดูคนอื่นบ้างอะไรบ้างอะไรประมาณนี้ต้องศึกษาต้องเรียนรู้เพิ่มเติมมากมายเราไม่รู้อะไรอ่าเราคิดว่าเออถามเพื่อนคนนี้สิ <laughs> ไม่ไลฟ์มาสองเดือนแล้วไม่ไลฟ์เอาน้องหายไปไหน <laughs> น้องหายไปไหนล่ะ หลานหลานหายไปซะละ ใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมีอ่าอะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะอ่าคงมาหาเราบ้างนะคะนี่ค่ะ ค่ะนั่งค่ะ เดี๋ยวรอให้พี่พี่พี่ปฐมขึ้นไปก่อนแล้วเราเข้าไปซื้อ
ไม่สารรถ
<laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาตอ่ะ โอ้สองภาษานะคะสองน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะ อะไรหรอก ไปไหม อ้าวบัตรน้องอยู่นี่ยายสังได้เอ่ยไปแล้วหรือว่ายายสังอ่าไม่ได้เห็นคอมเมนต์นะคะขอวันนี้ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แค่นี้นะคะเดี๋ยวหลานหายนะคะ อากาศร้อนวันนี้อากาศร้อนช่วงนี้อากาศร้อนมาก ช่วงนี้อากาศร้อน บายซิมค่ะที่อยู่ในนี้คุณอ่าเขาเรียกเนตรกมลใช่ไหมคะภาษาอังกฤษถ้าหากว่ายายสังอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคะคุณเนตรกมลนะคะขอบคุณนะคะประมาณว่าอาจจะเกี่ยวก้อยแขน
แม่มีทิชชู่ไหม
เกี่ยว ทิชชู่อยู่ในกระเป๋าน้อง
ต้องใหญ่
ช่องหน้าช่องเล็กค่ะช่องเล็กค่ะใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมีอ่าอะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะอ่าคงมาหาเราบ้างนะคะเห็นโปรไฟล์สีเหลืองๆน่ะขออภัยนะคะถ้าหากยายสังไม่ได้เห็นคอมเมนต์ไม่ได้อ่านไม่ได้เอ่ยชื่อ อ่ะดูตา <laughs> คำแพงออกคนคำแพงไหนหายอยู่เด้อเป็นยังไงค่ะ ส่งกำลังใจให้นะคะ น้อง น้องจะไปซื้ออ่ะดีใจน้ำค่ะแล้วเราเฮ็ดหน้าปังบอบ้านหนูต้องเฮ็ดหน้าปัง อ่าหนูยังเกี่ยวบ่เสร็จเกี่ยวแต่เป็นเขาเขาดอเขาเหนียวดออยู่งานใหญ่อยู่แล้วนะคะคอนมีคอนเสิร์ตมีอะไรทุกปีแต่ว่ายายสังก็คง ไม่ไปไหน <laughs> อ้อยใจ อะไรนี้มีประสิทธิภาพค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณการเยอะนะคะ สวัสดีทักทายทุกท่านนะคะ มือถือกล้องมือถือโทรศัพท์นะคะอาจจะไม่นิ่งมารับหลานที่โรงเรียน มารับหลานที่โรงเรียนก็เลยถือโอกาสไลฟ์สวัสดีครับนะคะ อะไรลูกอืมอืมมาหน้าโรงเรียนน้องอย่าด่าไม้เป็นกำลังใจให้เป็นกำลังใจให้ทุกคนบอกวันห้าเอิญหน้าคุมหมานอยู่เนาะค่ะเนาะประมาณนั้นสำหรับหนูเป็นหน้าอยู่เทิงเฮ็ดคลิปเองไหนพ่อ พ่อพ่อใจทักทายเกี่ยวก้อยเกี่ยวแขนกันไปเด้อไปมีอ่าอะไรยังไงคุณย่าเล็กย่าเล็กสวัสดีค่ะอ่าคงมาหาเราบ้างนะคะก็ ก็ มาผู้ปกครองมาเยอะแล้วสีเหลืองนะใครเนาะยายวันนาหรือใครเนาะยายสัง เห็นสวัสดีค่ะคุณเพียงใจแม่เพียงใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยแหละยายสังเป็นอย่างนี้แหละถ้าเข้าไลฟ์ถ้าแบบทะเลว่าวแล้วก็รั่วรั่วรั่ว น้องอ้อยใจแม่เพียงอาหารเหรอลูก มารับน้องค่ะน้องเลิกแล้วค่ะเหลือแต่คุณพี่ นั่งรอคุณพี่อีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ ทักทายค่ะมารับหลาน มารับหลานเลิกโรงเรียนน้องอนุบาลสามเลิกแล้ว น้องมาลูกมา <laughs> จะผิดไหลไหมเนาะไม่ผิดหรอกนะถ้าผิดก็คงเด้งแล้วเนาะอ่ะขออภัยนะคะต่อต่อก็ประมาณว่ามีหลายคนก็อุ่นใจ ทางไหน ไปไหนลูกซื้ออาหารไหม <laughs> ผู้ใดดูก็ได้ก็คือว่าประมาณนั้นนะขออนุญาตอ่ะ โอ้สองภาษานะคะสองน้องมานั่งสิลูก น้องมานั่งนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรครับโอเคครับนะคะขอบคุณทุกท่านที่มาให้กำลังใจนะคะขอให้ทำงานกันอย่างมีความสุขนะคะก็มีประสบการณ์มีประสบการณ์มีอีหยังดีๆมาบอกมาแชร์ต่อย่ายสังเลยเลยบอกเลยว่าอ๋อโอเคเลยได้เพื่อนร่วมทางที่ดีย่ายสังบอกถือบอกเลยว่า น้องเลิกบ่ายสี่โมงเย็นแล้วพี่ประถมจะเลิกห้าโมง